Hello all student everybody Good morning สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะกลับมาพบกับครูปุ๊กนะคะในการเรียนออนไลน์ในวันศุกร์ที่ สี่ มีนาคมนะคะ Today is Friday นะคะอ่าวันนี้นะคะครูปุ๊กจะมาต่อเนื้อหาในบทที่ แปด นะคะ ในบทที่ แปด นะคะ เป็นบทสุดท้ายนะคะ เป็นบทสุดท้ายที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือเล่มสีเหลืองขึ้นมาเป็น New Express นะคะ แล้วเราก็จะไปต่อในบทที่ แปด กันนะคะ วันนี้นะคะเนื้อหานะคะและรายละเอียดแบบฝึกหัดค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าเด็กๆทำไปพร้อมกับครูปุ๊กที่อธิบายในชั่วโมงนี้เลยนะคะ แล้วงานมันก็จะไม่เยอะนะคะ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ แต่งานมีนิดเดียวนะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สำหรับในบทที่ แปด นะคะ ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะ จะเป็นในเรื่องของ Food and Drink นะคะ เป็นในเรื่องของอาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งครูปุ๊กให้เด็กๆได้อ่านศัพท์ในบทที่ เจ็ด และ แปด กันแล้วนะเนื้อหาในบทที่ แปด จะเป็นเกี่ยวกับ Food and Drink นะคะ อาหารและเครื่องดื่ม ให้เด็กๆนะคะ ไปอ่านศัพท์ในบทที่ แปด และก็บทที่ เจ็ด ซึ่งบทที่ เจ็ด เนี่ยเราเรียนไปแล้วมันจะเป็นในเรื่องของผลไม้นะ แล้วก็บทที่ แปด นะคะ ที่เราจะเรียนในวันนี้ก็จะเป็นอาหารและเครื่องดื่ม สิ่งสำคัญถ้าเด็กๆไม่อ่านศัพท์นะคะ เด็กๆจะไม่รู้เลยว่าอาหารชนิดนี้มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษว่าอย่างไรนะอ่ะแต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูเนื้อหาในหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า กันค่ะนะจะมีบทสนทนานะคะในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ไม่ยากนะคะ จะมีการสนทนานะคะ คู่ที่หนึ่งนะคะ Listen and say เด็กๆดูตามครูปุ๊กเลยนะลูกว่าเขาคุยกันว่าอย่างไรนะอ่ะคนที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่า I am hungry นะคะ H U N G R Y คำนี้นะคะ อ่านว่า hungry แปลว่าหิว เพราะถ้าเด็กๆอ่านศัพท์เด็กๆจะจำได้ว่าคำว่า hungry แปลว่าหิวนะคะ ส่วนอีกหนึ่งคำนะคะ ก็คือคำว่า thirsty นะคะอ่าอย่าลืมนะคะ T H I R S นะคะ T H I R S T Y นะคะ T H I R S T Y ก็จะได้คำนี้นะคะ จะอ่านว่า thirsty แปลว่ากระหายนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องแยกให้ออกนะคะว่าถ้าเรา hungry เราก็จะทานอาหาร แต่ถ้าเราบอก thirsty ก็จะเป็นการกระหายน้ำ เราก็จะต้องดื่มเครื่องดื่ม ถูกต้องไหมลูก อ่ะ โอเค เด็กผู้หญิงคนแรกเขาบอกว่า I am hungry and thirsty เขาบอกว่าฉันเนี่ยหิวและก็กระหายน้ำจังเลย เสร็จแล้วคำถามที่ใช้ถามว่าคุณเนี่ยจะทานอะไรนะคะ เด็กๆมาดูนะลูก ก็คือประโยคนี้นะคะ เขาบอกว่า what do you want what do you want คุณต้องการอะไร หรือว่าคุณต้องการกินอะไรนั่นเองนะคะ ในเมื่อคุณหิวและก็กระหายน้ำนะคะ พอมาภาพที่สอง เขาก็บอกว่า ฉันเนี่ย I want chicken and juice นะคะ chicken ก็คือคำนี้ juice ก็คือคำนี้นะคะ chicken ก็คือไก่ ถ้าหิวก็ต้องทานอาหารก็คือไก่ ถ้า thirsty กระหายน้ำคือคำนี้นะคะ ที่ครูปุ๊กวงสีเหลืองนี้นะคะ ก็จะได้คำว่า juice J U I C E juice น้ำผลไม้ I want chicken and juice นะคะอ่าเขาบอกว่าฉันเนี่ยต้องการกินไก่ ต้องการไก่นะคะ ไก่ทอดหรือไก่นั่นเองนะ แล้วก็เครื่องดื่มก็คือ juice น้ำผลไม้นะคะ ผู้หญิงเสื้อสีเขียวเขาก็นำมาให้ พร้อมกับบอกว่า here you are here you are นะคะ แล้วก็ผู้หญิงคนที่เขาต้องการจะกินไก่กับดื่มน้ำผลไม้เนี่ย เขาก็ตอบคำว่า thank you thank you และคนที่นำมาให้เขาก็บอกว่า you're welcome ด้วยความยินดีนะคะ เด็กๆดูนะคะ คำถามที่ใช้ถามว่าคุณจะรับประทานอะไร เขาก็จะถามว่า what do you want what do you want นะคะ คุณต้องการจะทานอะไรนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อกันนะคะทีนี้เรามาดูหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะ เรามาดูหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด Listen and say นะคะ ในคู่ที่หนึ่งนะคะ เด็กผู้หญิงนะคะ คนที่ถือไม้เทนนิสเขาบอกว่า I am hungry ฉันหิว I am hungry ฉันหิว นี่นะคะ hungry คือคำนี้นะคะ I am hungry ฉันหิวจังเลยนะคะ เด็กผู้ชายเขาก็บอกว่า Do you want pizza เปลี่ยนคำถามแล้วนะ เมื่อกี้เป็นถามว่า what do you want ถ้าถามด้วย what ก็คืออะไรใช่ไหมลูก อ่า อันนั้นแหละเราก็จะตอบชื่ออาหารไปเลย แต่ทีนี้เรามาดู do you want pizza เขาถือพิซซ่าไว้ แล้วเขาก็ถาม อ่า เด็กผู้หญิงที่ถือไม้เทนนิสว่า คุณหิวหรอ คุณหิวแล้วคุณต้องการพิซซ่าไหมล่ะ นะคะคำถามที่ถามว่า do you want pizza หมายถึงว่าต้องการใช่ไหมอ่ะ ต้องการพิซซ่าใช่ไหม เด็กผู้หญิงคนที่ถือไม้เทนนิสเขาก็บอกว่า no thanks no thanks ไม่ล่ะ เราไม่ได้ต้องการพิซซ่า I want rice I want rice อ่ะ rice ตัวนี้นะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าข้าวนะคะ ฉันไม่ต้องการพิซซ่านะ แต่ฉันต้องการข้าว อ่ะ แล้วก็ไปดูคู่ที่สองต่อนะคะ ดูนะคะ ถ้าเป็น hungry จะบอกว่าหิวก็คือต้องตอบอาหาร แต่พอมาคู่ที่สอง เขาบอกว่า I am thirsty เด็กๆดูนะคะ T H I R S T Y thirsty แปลว่ากระหายต่างกันแล้วนะคะ อ่า thirsty โอ้ยฉันคอแห้งกระหายน้ำจังเลย เสร็จแล้วถามอีก ผู้หญิงคนที่เขาใส่ที่คาดผมสีเหลืองเขาถามว่า do you want milk do you want milk ถ้าถาม do you เมื่อไหร่จะเป็นการถามว่าใช่ หรือไม่ใช่ หรือต้องการใช่ไหม จะตอบอยู่สองอย่างคือ yes กับ no นะคะ Do you want milk อ่า คุณคอแห้งใช่ไหม คุณต้องการนมหรือเปล่า โอเค yes please ใช่ ฉันต้องการนมนะคะ อันนี้คือเขาต้องการ แต่ส่วนคู่นี้ที่เป็นสีเหลืองคู่แรกเนี้ยเขาไม่ต้องการเขาก็ตอบปฏิเสธนะคะ อ่ะ โอเค เราไปดูหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ต่อนะลูก หนึ่งร้อยห้าสิบสอง อ่า เรามาดูชื่ออาหารแต่ละชื่อนะคะ เรามาดูชื่ออาหารแต่ละชื่อเด็กๆดูนะลูก อ่า อันที่หนึ่งเลย water W A T E R water น้ำ ต่อไป หมายเลขสองนะคะ อ่า F R I E D F R I E D F I H S นะคะ F I S H fry fish ปลาทอด หมายเลขสาม C H I C K E N chicken ไก่ หมายเลขสี่ B R E A D bread ขนมปัง หมายเลขห้า M I L K milk นม หมายเลขหก I C E C R E A M ice cream หมายเลขเจ็ด P I Z Z A pizza และหมายเลขแปด J U I C E juice น้ำผลไม้ นะคะ เสร็จแล้วก็เป็นการสนทนากันระหว่างเสื้อสีเขียวแซมนะคะกับเจนนี่เสื้อสีฟ้า แซมถาม แซมบอกว่า I am hungry I am hungry นะคะ เจนนี่เสื้อสีฟ้าก็ตอบว่า Do you want bread? แซมบอกว่าฉันหิวจังเลย ฉันหิวนะอ่า เจนนี่เขาเขาก็เลยถามว่า Do you want bread? คุณหิว คุณต้องการขนมปังไหม แซมก็บอกว่า แซมก็บอกว่า No thanks ไม่ละฉันไม่ต้องการขนมปัง เจนนี่ก็ถามว่า Do you want chicken? ถามอีก หรือคุณต้องการไก่ไหม แซมก็ตอบว่า Yes please นะคะ ใช่ ฉันต้องการไก่นะคะ เพราะฉะนั้นคำถามมันจะมีอยู่สองอย่างนะลูก มีอยู่สองประเภท ก็คือถามด้วย what What do you want ก็คือคุณต้องการกินอะไร แต่อีกคำถามหนึ่งถ้าเขาบอกว่าหิว I am hungry ก็จะถามว่า do you want แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่าจะถามชื่ออาหารอะไร ถ้าถามว่า do you want นะคะ แล้วก็บอกชื่ออาหาร จะเป็นการถามว่าใช่หรือไม่ใช่ ต้องการอาหารชนิดนี้ใช่หรือไม่ แต่ถ้าถามด้วย what จะต้องตอบชื่ออาหารไปเลยนะลูกนะคะจำไว้ให้ดีนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันนะ ทีนี้นะคะเด็กจ๋าหนูเปิดข้ามไปหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะอ่านะคะเรามาดูแบบทดสอบนะคะ แบบทดสอบการฟังในหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะคะ จากที่เราได้ชื่ออาหารได้ประโยคอาหารไปแล้ว เรามาดูหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะคะ เกี่ยวกับการฟังนะคะ เดี๋ยวครูปุ๊กจะอ่านนะคะ จะพูดนะคะอ่าประโยคแล้วถ้ามันตรงกับภาพอันไหนเด็กๆก็วงกลม A หรือวงกลม B นะลูกนะคะอ่าข้อที่หนึ่งเลย What do you want? What do you want? I want orange juice. I want orange juice. ต่อไปข้อที่สองค่ะ number two. What do you want? I want bread. What do you want? I want bread. ต่อไป number three ข้อที่สาม What do you want? I want cake. What do you want? I want cake. ต่อไปหมายเลขสี่ค่ะนะข้อที่สี่ number four. What do you want? I want ice cream. What do you want? I want ice cream.
ทันไหมคะ อ่า ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าไม่ทัน เดี๋ยวหนูค่อยอ่าย้อนคลิปได้นะคะลูก เด็กๆจ๋า เด็กๆทำตามครูปุ๊กนะลูกนะคะ จะได้ทันไปตามกันนะคะ ชั่วโมงชั่วโมงนี้อาจจะเยอะนิดนึงนะลูกนะคะ แต่ทำไปพร้อมกันมันก็จะเหลืองานนิดเดียวเองนะคะ วันนี้เราก็จะต้องจบบทที่แปดเลย เพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูปุ๊กก็จะทวนให้ในวันอังคารแล้วก็วันศุกร์นะคะ เพื่อที่เราจะได้เตรียมตัวสอบกันนะอ้าโอเค เดี๋ยวเราไปต่อในหน้าหนึ่งร้อยหกสิบสองกันค่ะ ในหน้าหนึ่งร้อยหกสิบสองนะคะ จะเป็นการฟังหมายเลขนะคะ หมายเลขตั้งแต่หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขสิบนะคะ แล้วก็เติมลงไปตามชื่อ เออขออภัยค่ะ ลงไปตามรูปภาพอาหารที่เด็กๆได้ยินนะคะ อาหารที่เด็กๆได้ยินอยู่หมายเลขไหน นะคะ เด็กๆก็เอาหมายเลขที่เด็กๆได้ยินนั้นน่ะลงไปเติมนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสิบภาพ ตั้งแต่ภาพ A ไปจนถึงภาพ J นะคะ โอเคไหม พร้อมไหมลูก ถ้าพร้อมแล้ว โอเค ไปกันเลย Number one water water Number two fry fish fry fish Number three number three chicken chicken Number four bread bread Number five pizza pizza Number six จูขออภัยค่ะ Number six milk milk Number six milk Number seven cake cake Number eight number eight ice cream ice cream Number nine rice rice และ number ten number ten juice juice โอเค ได้ครบไหมคะ ครบไหมลูก สิบ หมายเลข อ่า นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม กันค่ะ หน้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะคะ Part C นะคะ Can you match ก็คือโยงเส้นจับคู่ลูก จับคู่นะคะ จะมีตัวอักษรนะคะ แล้วก็มีคำศัพท์ของชื่ออาหารแต่ละชื่อนะคะ ตัว P เขาโยงมา P I Z Z A pizza อันที่สอง C ก็จะได้คำว่าอะไรคะลูก chicken ต่อไปภาพที่สาม ขนมปังเป็นตัว B ก็จะได้ B R E A D bread ขนมปัง และภาพที่สี่ปลาทอดเป็นตัว F F R I E D F I S H ก็จะได้ fried fish และอันสุดท้าย C cake ก็จะได้ C A K E cake ขนมเค้กนะคะ แล้วก็ส่วนที่สอง D นะคะ ก็ดูภาพแล้วก็มีอักษรที่เขาสลับกันอยู่นะคะ มีอักษรที่สลับกันอยู่แล้วก็ให้รวมเป็นคำศัพท์นะคะ อันแรกรวมได้ R I C E อันที่สองก็จะรวมได้ bread B R E A D bread ขนมปัง อันที่สาม fried fish F R I E D F I S H อันที่สี่ ice cream อันที่ห้า cake และภาพสุดท้าย water water นะคะ เขียนตามไปนะลูกนะคะ เขียนตามไปนะ อ้าว แล้วทีนี้เราก็จะไปดูท้ายบทค่ะ เราจะไปดูท้ายบทเลยนะคะ ท้ายบทก็จะอยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ส่วนแรกเลย คัดคำศัพท์มี bread breakfast chicken dinner juice lunch milk rice และก็ water อันนี้เด็กๆก็คัดตามปกตินะคะ อ่ะ ทีนี้เราไปดูท้ายบทที่แปด ข้อที่หนึ่ง ให้กากบาทนะลูก เด็กๆก็กาไปพร้อมกับครูปุ๊กเลยนะ เฉลยไปพร้อมกันเลยนะคะ งานก็จะได้น้อยลง ข้อใดมีความหมายตรงกับคำว่า food and drink เพราะฉะนั้น food ก็คืออาหาร drink แล้วก็คือเครื่องดื่ม เราก็จะเลือกตอบข้อไหนคะ มีในข้อสอบนะ เด็กๆตั้งใจฟังให้ดีนะลูกนะคะ ในข้อสอบมีนะคะ เพราะฉะนั้นจำชื่ออาหารให้ดี ท่องศัพท์บทที่แปด บทที่เก้าให้แม่นนะ food ก็คืออาหาร เราก็ต้องตอบอาหาร drink ก็คือเครื่องดื่ม A milk and and fruit juice นมและก็น้ำผลไม้ น้ำทั้งคู่เลย B fried fish and milk C cake and bread ตอบอะไรคะลูก ตอบอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ข้อ B fried fish ก็คืออาหารนะคะ เป็น food นะคะ เป็น food ส่วน milk ก็คือเครื่องดื่มนะคะ เป็นน้ำนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อข้อสองกันหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็จะเป็นในส่วนของข้อสองนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ อ่า ข้อสองก็ถามว่าก่อนไปโรงเรียนนักเรียนจะรับประทานอะไร I want A bread and milk B pizza and tea C ice cream and cake นะคะ ตอบอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ bread รับประทานขนมปังและก็นม ต่อไปข้อที่สาม คุณแม่ต้องการรับประทาน rice and chicken เป็นอาหารมื้อกลางวันตรงกับภาพไหน เราต้องมาดู rice คืออะไรคะ ข้าว chicken คืออะไรคะ ไก่ เพราะฉะนั้นตรงไหนถูกต้องที่สุดลูก ถูกต้องค่ะ ข้อ A ดูให้ดีนะ มีในข้อสอบนะลูก ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ นักเรียนควรนำอักษร P ไปผสมกับอักษรในข้อใดจึงจะได้คำศัพท์ที่มีความหมายตรงกับภาพ ถ้าเอา P ไปใส่ก็จะได้คำว่า pizza P I Z Z A ข้อ C ค่ะ และข้อห้า พิมพ์กับพลอย พิมพ์บอกว่า I am hungry ถ้า hungry คือหิว พลอยก็ถามว่า what do you want ถ้าคุณหิวแล้วคุณต้องการจะกินอะไร พิมพ์ก็บอก I want นะคะ A milk B juice C chicken หิวก็ต้องเป็นอาหารก็คือ chicken ข้อ C ค่ะ ไปเราไปต่อข้อหกกันนะคะ ต่อไปเป็นข้อที่หกค่ะ บอยกับจอห์น บอยบอกว่า I am thirsty อ่าจำให้ดีนะคะ I am thirsty ก็คือกระหายน้ำ จอห์นบอกว่า What do you want คุณกระหายน้ำแล้วคุณจะต้องการอะไร บอยก็บอก I want A fish B milk C chicken ตอบอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ข้อ B milk ข้อเจ็ด แอนนากับอันดี้นะคะ แอนนากับแอนดี้ แอนนาบอกว่า do you want bread เปลี่ยนคำถามแล้วนะคะ เป็นคำถาม do you want เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบได้สองอย่างคือ yes กับ no แอนนาถามว่า do you want bread แอนดี้ก็บอกจุดๆ I want rice เขาบอกว่าเขาต้องการข้าว อ่า เขาถามว่าคุณต้องการขนมปังไหม ต้องการขนมปังไหม แอนดี้จะตอบว่าอะไรก่อนที่เขาจะบอกว่า I want rice ต้องปฏิเสธค่ะ ไม่ล่ะนะคะ ไม่ล่ะ เราไม่ต้องการขนมปังนะ แต่เราต้องการข้าว I want rice ต่อไปข้อที่แปดค่ะ บิลบอกถามว่า บิลถามพิมพ์ว่า do you want ice cream คุณต้องการไอศครีมใช่ไหม พิมพ์บอกว่าอะไร A บอกว่า yes please B บอกว่า yes I don't C บอกว่า no I do อันนี้จะดูรูปประโยคที่ถูกต้องนะคะ ต้องดูรูปประโยคที่ถูกต้อง ถ้าเป็น yes ก็ต้องเป็น yes I do ถ้าเป็น no ก็ต้องเป็น no I don't เพราะฉะนั้นข้อ B เนี่ยเป็น yes I don't ถูกหรือผิดคะ ค่ะ ผิดค่ะ และเป็นข้อ C ล่ะ no I do ได้ไหม ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอันที่ถูกที่สุดก็คือ yes please ค่ะ ข้อ A ต่อไปข้อที่เก้าค่ะ ข้อที่เก้า ภาพในข้อใดมีความหมายตรงกับประโยคที่บอกว่า I want chicken for dinner I want chicken for dinner chicken เราก็ต้องมาดูความหมายก่อน chicken ก็คือไก่ใช่ไหมอ่าและภาพไหนครับ มีอยู่ภาพเดียวเลยก็คือข้อ A ต่อไปข้อที่สิบภาพนี้ตรงกับข้อใด เออ เป็นภาพเค้กแล้วก็มีกากบาท A I am hungry B I want cake C I don't want cake ถูกต้องค่ะ เป็นการปฏิเสธ ฉันไม่ต้องการขนมเค้กนะคะ อ่ะ โอเค เป็นไงคะ ทันไหมลูก เรียนกับ เรียนวันนี้ทันไหม ไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ หนูย้อนกลับ ย้อนคลิปกลับไปดูได้นะคะ ชั่วโมงนี้ค่อนข้างเรียนนานนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีทั้งเนื้อหา มีทั้งทดสอบ การฟัง แล้วก็มีการทำท้ายบทนะคะ ซึ่งจบบทที่แปดในวันนี้ ส่วนสัปดาห์หน้าเรามีเวลาอยู่สองวัน ก็คือวันอังคารและวันศุกร์ ครูปุ๊กจะมาทบทวนเนื้อหาก่อนสอบนะคะ สิ่งสำคัญที่นักเรียนขาดไม่ได้เลยจำไว้ให้ดีนะคะ อ่านศัพท์บทที่เจ็ด อ่านศัพท์บทที่แปด อ่านศัพท์เรื่องอาชีพ และอ่านศัพท์เรื่องสี จำไว้นะคะ เพราะอยู่ในข้อสอบอาชีพก็ต้องจำคำศัพท์ สีก็ต้องจำคำศัพท์ อาหาร เครื่องดื่ม ผลไม้ ในบทที่เจ็ดที่เราเรียนอตอนอยู่โรงเรียนแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆอยากสอบได้ ก็อ่านศัพท์ตามครูปุ๊กนะคะ ข้อสอบไม่ยากเพียงแต่ว่าให้นักเรียนอ่านศัพท์ โอเค สำหรับชั่วโมงนี้ครูปุ๊กฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาทบทวนทบทวนก่อนสอบกันนะ See you again next time. Bye bye.